ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝาก สนับสนุนโดย ซูกิชิ ชาโคกริล
ท่านผู้ชมครับมันบางทีมันเป็นเรื่องแปลกพอสมควรนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้มีความสุขไอ้นั่นจบไปแล้วอยู่ดีๆก็ไปเจอกับคนที่สนิทคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นเบาหวาน
ใช่ค่ะเขาคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นเบาหวานตอนนั้นเนาะ
อืม
ฮะ
แต่เขาอาการนี่คือหนักมาก
ครับ
ฮะ
เราก็เลยต้มชาที่ยายเราบอกว่าเฮ้ย
คือหมายถึงว่าตอนนั้นเขาเป็นเบาหวานหนักขนาดไหน
เขานอนแบบคือยังไงไม่ไหวติงเลยนะหัวฟูแผลเต็มขายุงกัดเน่าเน่าเน่าอ่ะ
ครับ
คือคนเป็นเบาหวานนี่ห้ามมีแผล
ครับ
ห้ามค่ะ
ใช่
ปรากฏ
เขาห้าม
เพราะจะหายาก
ว่าคนนี้ไปโดนยุงกัดมา
เขาเขาคือเขาคงเป็นของเขาอยู่เป็นประจำแต่เราไม่รู้รู้ตอนนั้นคือไม่เจอเขาหลายนานมากอะค่ะ
อืม ครับ
ก็
คุณก็เลยมีความคิดอยากให้เขามีความสุขอีก
อา
คือคือลองดูซิว่าไอชาที่เรามีอยู่เนี่ยตำรับเนี้ยมันจะช่วยเขาได้ไหมมันเป็นสูตรตกทอดค่ะมันเป็นสูตรตกทอดรุ่นคุณปู่คุณย่าเราอะไรเงี้ยค่ะตายายเราใช้อยู่
เป็นสูตรของใครครับ? อืม ครับ ก็คือ ครับ
แต่จริงๆเขาใช้เพื่อบำรุงสุขภาพเวลากินไม่ได้นอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวกเอออะไรอย่างเงี้ยคือรวมกันมันไม่มีใบชานะคะ
ก็คือสมุนไพรต่างๆ ครับ
ก็เลยเอาไปต้มให้พี่กินหน่อยซิเผื่อว่าแกจะดีขึ้น
ครับ
อืม
คือก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะแกจะตัดขา
คือมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อา
ก็แหมเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้เผื่อว่า
อืม
จะกู้กู้แกเนี่ยไปโรงพยาบาลได้แต่
ครับ
เออ
นี่แกลุกไม่ได้ไง
อืม
ต้มชาไปให้กินปรากฏว่าเจ็ดวันแกเดินปลอเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลยแผลเผลอแห้งหมดมันก็เลยเป็นจุดประกายหนึ่งว่าเฮ้ยมันดีขนาดนี้เหรอแต่ผ่านไปแล้วเราก็นึกว่าฟุกเราก็เลยลองอีกถามแกว่ามีใครเป็น
อ้อ อ้อ อืม อืม ครับ
ตอนนี้หมายถึงว่าหลังจากนั้นคุณก็เห็นคนแรกปุ๊บปรากฏเป็นกำลังจะต้องตัดขาทิ้งแล้ว
หนักไหม
อ้อ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ถ้าสมมติคุณดูในอินเทอร์เน็ตดูในโซเชียลจะเห็นมีการพูดถึงเรื่องนี้กันปรากฏว่าคุณก็เลยไปลองกับคนที่เป็นเป็นเป็นเบาหวานอีก
ครับ
เยอะค่ะลองอีกเยอะก็คือสืบไปถ้าใครหนัก
ทั้งหมดกี่คนที่คุณต้มยาไปให้เขาเนี่ย
เป็นร้อยถ้าตอนที่สมัยต้มเนี่ยเป็นร้อยค่ะเพราะว่าพอพอเจอนี่คนหนึ่งคนนี้ก็จะบอกเฮ้ยคนนั้นพอเขาจะไปโรงพยาบาลเขาจะเจอกันไงคะ
อ๋อเป็นร้อยเลย ก็คือเป็นบอกต่อกันไป
ก็บอกต่อกันไปค่ะ
แล้วผมอยากจะทราบว่ามันกลายมาเป็นธุรกิจได้ยังไง
ก็คือตอนที่จะกลายเป็นธุรกิจนี่คือหลังจากช่วยไปทั่วแล้วเนาะอยู่ดีๆเราก็
ครับ ครับ อืม
เจอเจอว่าเออกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
เขาอยากจะอบรมเรื่องเอ่อผู้ประกอบการรายใหม่แต่พี่นะไม่ได้คิดจะเป็นผู้ประกอบการรายใหม่พี่อยากไป
อืม เออ
อืม
หาเพื่อนคุยแก้เซ็ง
ครับ
อ๋อหมายถึงไปเวลาไปอบรมเขาก็ต้องให้กรอกข้อมูลว่ามีอาชีพอะไรคุณ
อา
ใช่
เผอิญไม่มีอาชีพไม่มีธุรกิจเขาไม่ให้อบรม
ไม่ยังไม่มีเขาไม่ให้
เออ
ก็เลยต้องเอาชาตัวนี้ไปขึ้นทะเบียนเพื่อ
อา
เออ
อ้อ
ให้มันเป็นอาชีพแต่จริงๆอ่ะไม่ได้หวังวันที่ไปขึ้นทะเบียนก็หวังจะแจกนะคะเพราะยังทำแจกอยู่เลยเออ
อา อ้อ
อืมอืม
ก็ดีแล้วคนจะได้ไม่ต้องถามว่ามีอย.ไหม
อืม
คือให้ตัดปัญหาไปว่าเราก็มีที่
ก็ให้ถูกต้องไปเลย
อืม
ให้ถูกต้อง
หลังจากที่ทำขายแล้วเป็นยังไงครับ กระแสตอบรับ?
ก็พอหลังจากอบรมเสร็จก็ไปสำรวจตลาดก่อนขายดีไม่ดีอะไรยังไงเออเราสู้เขาไหวไหมปรากฏว่าคุณสมบัติของเรานี่ดีทุกข้อ
อืม อืม
อืม
ก็เลยอะไปวางตลาด
อืม
ขายได้ไหม
ดีจนชนิดที่ว่า ห้าเท่าจากเท่าหนึ่งเป็นห้าเท่าอะค่ะ
อ้อ
คือถ้าเกิดว่าเราถามว่าก่อนก่อนลงตลาดเนี่ยเขาจะลงจากต่างจังหวัดเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ของเราเราลงเฉพาะกรุงเทพ
อืม
อืม
เพื่อให้ดูว่าถ้าคนกรุงเทพไม่ยอมรับเนี่ยโอ้ไม่ทำดีกว่า
อืม
อืม
แปลว่าเฮ้ยมันยังไม่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ก็มีคนเบาหวานเนี่ยมาขอ
คือเขาเขาหลายหลายเรื่องค่ะคือบางคนกินแล้วได้ผลดี
อืม
อืม
ดีจนชนิดที่แบบตกใจไม่น่าจะดีอย่างนี้ทั้งๆที่ไม่เคยเชื่อเราแต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะอ่ะกินก็ดูสิเขาบอกมาว่าดีก็เลย
อืม ครับ ครับ อืม
พาเพื่อนมาบอกต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เอาอย่างนี้ต้องถามวันนี้คุณส่งชาสมุนไพรทำขึ้นเข้าสู่ตลาด
อืม
ผลการตอบรับดี
ดีค่ะ
คิดว่าวันนี้ความประสบความสำเร็จของคุณเนี่ย
ครับ
มาจากการที่คุณคิดที่จะเป็นผู้ให้คิดที่อยากจะเห็นคนมีรอยยิ้มหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วอะถ้าเรา ถ้าเราดีด้วยเจตนาแต่แรกเพราะไอ้ธุรกิจของเรามันเกี่ยวสุขภาพไงคะมันต้องบวกมนุษยธรรมลงไปด้วย
อืม
อืม
ถ้าเราบวกสองอย่างนี้เข้าไปด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
พี่เชื่อว่าไม่ว่าธุรกิจอะไรหรอกต้องดีหมดอะค่ะคือคือจริงใจกับลูกค้า
อืม
ครับ
เห็นลูกค้ามีความสุขแล้วเราเราปลื้มใจอะว่าเออเราได้ช่วยเหลือเขาจากความทุกข์นะคนจะตัดขานี่มันทุกข์มากเลยนะนอน
อ้อ
อืม
ร้องไห้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเงี้ย
อา
ถ้าเราถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยไม่ว่าธุรกิจไม่ว่าใครจะทำอะไรคือ ให้ความสุขความแบบ อิ่มเอมใจกับคนอื่นเนี่ยรับรองว่าธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จหมดนะคะ
อา
อืมณวันนี้ที่จริงก็ไม่ต้องมา วันนี้
ไม่ต้องโฆษณาก็ได้จริง ๆ แล้วของเขาขายดีอยู่แล้ว <chuckles>
วันนี้คือก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่จนเราเห็นประวัติของเขาเราต้องเชิญมาจริง
คือ
ครับ
คืออยากบอกให้รู้ว่าวันที่คุณกำลังวิกฤตอยู่เงี้ยโดยเฉพาะโรคเบาหวานน่ะ
อืม ครับ
คุณยังมีเพื่อนหมายถึงยังมีคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงลองลองเปิดใจสักนิด
อืม ครับ
ๆครับ
ลองเปิดใจถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเราก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์
โอเค
ครับ
อะค่ะ
นะครับ
อา
วันนี้ขอบคุณจริงๆครับวันนี้เราได้รับความสุขเรามีรอยยิ้ม
ครับ
กับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้วันนี้จะประสบ
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้า
ความสำเร็จเกิดจาก ความสุขที่อยากจะให้
ครับ
ความสุขที่อยากจะให้คนรอบข้างมี
เราจะเล่า
อืม
ความสุขวันนี้เขาก็เลยประสบความสำเร็จขอบคุณจริงๆครับขอบคุณขออนุญาตเอากลับไปที่บ้านแล้วกันนะฮะ
อืม ครับ เอาไปกินด้วย
ยินดีค่ะ
นะครับ ครับขอบพระคุณมากๆครับ
<chuckles> ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับกลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวมันดาเลย์นะฮะพรุ่งนี้เราจะไปมันดาเลย์เมื่ออาทิตย์แล้วมีคนต่อถามมากันเยอะมาก
ครับ ครับ
มันดาเลย์มีอะไรเด็ดๆอีกมากมายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันครับ
ครับ
วันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้